สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการของเราอาจจะร้อนกว่าทุกวันนิดนึงครับฮะ
เพราะเราจะพูดเรื่องที่หลายคนสงสัย บางคนเชื่อ บางคนไม่กล้าเชื่อ นรกมีจริงไหม หรือเป็นแค่นิทานหลอกเด็ก พูดตรงๆนะพี่ หนูเคยกลัวนรกตอนเด็ก แต่โตมาเริ่มคิดว่า เอ๊ะหรือผู้ใหญ่เขาแต่งไว้ให้เด็กกลัว
เข้าใจเลยครับ เพราะคำว่านรกมันถูกเล่าผ่านภาพที่น่ากลัวมาก แต่ในพุทธศาสนา นรกไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือผลของกรรมที่หนักจนใจตกต่ำ
หมายความว่าไงคะ นรกอยู่ในใจเหรอ
ใช่ครับ มีสองแบบเลย นรกในใจเช่น ความรู้สึกผิดกัดกินใจไม่เลิก นรกในภูมิคือผลกรรมหนักที่ทำให้ต้องไปเกิดในภพที่มีแต่ทุกข์ พุทธะไม่ได้ขู่ แต่เตือนว่าใจเราจะตกไปสู่ที่ต่ำได้ ถ้าปล่อยให้กิเลสเผา
ดูที่จอค่ะ ซ้าย เด็กผู้ชายกำลังนั่งเศร้าโดนด่า แล้วพูดคำหยาบกลับหน้าแดงเหมือนไฟ กลาง คนที่พูดโกหกซ้ำๆมองกระจกแล้วเหมือนตัวเองค่อยๆจมหาย ขวา ภาพเปรียบเทียบใจที่เต็มไปด้วยไฟกับใจที่เบาเหมือนเมฆ
บางทีนรกไม่ได้อยู่หลังความตาย แต่มาทันทีที่เราจมในกิเลส
สรุปเช้านี้ค่ะ นรกไม่ใช่แค่ไฟ แต่มันคือภาวะของใจที่ทุกข์จนเผาตัวเอง
และใช่ครับ มีนรกจริงในภพภูมิตามพุทธะ แต่เราหล่นไปนรกได้ โดยไม่ต้องตาย ถ้าใจเราดับเมตตา
ธรรมะวันนี้จึงไม่ได้มาหลอกให้กลัว แต่มาเตือนให้รู้ทันใจตัวเอง แล้วเจอกันตอนหน้า เรื่องชีวิตหลังความตาย แบบไม่หลอนแต่ลึกสุดใจค่ะ